นี่คือปัญหาระดับโลกที่สร้างความเสียหายทั้งหมดมากถึง สิบสาม ล้านดอลลาร์ นี่คือกระบวนการล่วงละเมิดทางเพศที่มีแนวโน้มเกิดมากที่สุด และนี่คือการกระทำที่คนร้ายเพียงหนึ่งคนมีผู้ตกเป็นเหยื่อได้ถึงหลายร้อย มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้ให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้นคุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกันครับ และคำนี้ก็คือ Sextortion เป็นคำที่มาจากคำว่า sex ซึ่งแปลว่าเพศ และคำว่า extortion ซึ่งแปลว่าการขู่เข็น เมื่อนำสองคำมารวมกัน จึงหมายถึงการใช้อำนาจบังคับหรือกันโชคทางเพศ โดยใช้ช่องทางออนไลน์ในการกระทำผิด แล้วคำนี้สำคัญกับเรายังไง มีอันตรายอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกคำศัพท์ไปด้วยกัน กับพันตำรวจเอกมรกตแสงสระคู ผู้กำกับการหนึ่ง กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ Sextortion คืออะไรครับ
Sextortion เนี่ยมันมาจากคำว่า sex บวก extortion extortion เนี่ยแปลว่าทรมาน ซึ่งในความหมายของ Sextortion ก็คือว่าการข่มขู่แบล็กเมลในทางเพศ เพราะว่าผู้ที่ถูกข่มขู่แบล็กเมลในทางเพศเนี่ยจะเป็นผู้ได้รับความทุกข์ทรมาน อย่างเคสกรณีข่าวล่าสุดก็คือน้องที่เชียงใหม่เป็นนักเรียนมัธยม ถูก grooming ถูก sexting ล่อลวงให้มีการถ่ายภาพที่น้องเปลือยไปให้ฝ่ายคนร้าย แล้วคนร้ายก็เอาภาพเหล่านี้มาข่มขู่ให้น้องโอนเงินให้ น้องก็โอนเงินไปให้จนน้องไม่มีตังค์ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อและไม่ปรึกษาใคร สุดท้ายน้องก็เลยตัดช่องน้อยแต่พอตัวด้วยการฆ่าตัวตาย
Sextortion เป็นปัญหาระดับโลกที่สำนักงานสืบสวนกลางได้รับการร้องเรียนเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กรณี สร้างความเสียหายกว่า สิบสาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงเป็นวงกว้างในสหรัฐอเมริกา แล้วหากเราเป็นหนึ่งในคนที่ตกเป็นเหยื่อ ควรทำยังไงครับ
อันดับแรกเลยคือจัดการกับตัวเอง จัดการกับอารมณ์ของตัวเอง คือต้องรักษาสภาพจิตใจให้นิ่งที่สุด อย่าคิดว่าจะเกิดสิ่งนู้นสิ่งนี้ สอง จัดการกับข้อมูล เก็บข้อมูลหลักฐาน ข้อมูลการสนทนาที่คนร้ายใช้มาคุยกับเรา มันเป็นพยานหลักฐานในการที่จะนำไปสู่กระบวนการสืบสวน ส่วนที่สาม ถ้าเหยื่อเป็นเด็กให้จัดการกับคนรอบข้าง คือการทำความเข้าใจหาหนทางในการที่จะปรึกษาวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการพูดคุย แล้วสิ่งต่างๆที่มันกดดันมันก็จะเบาลง
แล้วเราจะสามารถแจ้งเบาะแสหรือขอความช่วยเหลือผ่านช่องทางใดได้บ้าง
หน้าเพจ Facebook นะครับ ชุดศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จะมีทีมแอดมินคอยจัดการให้คำปรึกษา ในส่วนของกระทรวงอื่นนะครับ เข้าไปปรึกษาพูดคุยกับบ้านพักเด็กในแต่ละจังหวัดทางบ้านพักเด็กก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยาให้คำปรึกษานะครับ
ดังนั้นการให้ความรู้เกี่ยวกับภัยออนไลน์แก่เด็กๆ จึงเป็นเรื่องสำคัญ
คือจริงๆนะครับผมเห็นด้วยกับทางกระทรวงศึกษานะครับถ้าหากว่ากระทรวงศึกษามีการผลักดันนโยบายคุ้มครองเด็กในสถานศึกษาให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเราจะมีช่องทางในการสื่อสารกับเด็กยังไงโดยที่มีลักษณะคุ้มครองเด็กอาจจะไม่ใช่การสื่อสารโดยตรงจะต้องมีผู้ปกครองเป็นคนรับสารส่งต่อไปให้นักเรียนเราก็อาจจะต้องมีหลักสูตรที่จะเพิ่มขึ้นมาเป็นประสบการณ์ชีวิตให้นักเรียนได้ศึกษาให้เข้าใจในเรื่องของภัยออนไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
Sextortion ถือเป็นหนึ่งในรูปแบบการล่วงละเมิดทางเพศที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นมากที่สุด มักจะเริ่มต้นจากการติดตามสะกดรอยส่องดูความเคลื่อนไหวของเหยื่อผ่านการโพสต์บนโซเชียลมีเดียซึ่งเราได้ยินกันไปแล้วกับคำว่า Cyber Stalking หลังจากนั้นจะทำทีเข้าหาเหยื่อหรือคนรอบข้างเพื่อทำการ grooming จนเหยื่อไว้ใจและเข้าสู่ขั้นตอนของ sexting ส่งข้อความหาเหยื่อเป็นเรื่องทางเพศ ต้องการมีกิจกรรมหรือความต้องการทางเพศทำให้เกิดการผลิตสื่อลามกอนาจารจนนำมาสู่ Sextortion นี้ในที่สุดครับ ดังนั้นเราทุกคนควรช่วยกันเฝ้าระวัง สร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และเสริมสร้างความเข้าใจความรู้เท่าทันในสังคมไปด้วยกันนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้ให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ติดตามได้ที่นี่ชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ตั้งสติ
อย่าเชื่อ
อย่าแชร์
ข่าวปลอม
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม